ตอนแรกที่บอกว่าจะแข่งดีดลูกแก้วกัน น้าไม่คิดเลยนะว่าจะจริงจังกันขนาดนี้ โอ้โห ถามหน่อยเถอะนี่จะแข่งไปชิงโอลิมปิกกันเหรอครับ
นาเด่นครับ กีฬาดีดลูกแก้วนะครับมันเป็นกีฬาของลูกผู้ชายครับนี่โชคดีนะครับว่าบ้านซอยข้างๆเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่พอดีผมเลยไปยืมทรายเข้ามาได้
แล้วมันแข่งกันยังไงล่ะครับเพราะตอนเด็กๆน้าไม่เคยเล่นเลยไอ้ลูกอภิรดีเนี่ย
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
คืออย่างนี้ เราจะแข่งกันแบบเดธแมทไม่นับแต้ม ใครดีดลูกแก้วลงหลุมก่อนเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ดีดลูกแก้วอีกฝ่าย ถ้าใครดีดโดนเมื่อไหร่ก็เอาลูกแก้วของอีกฝ่ายไป ลูกแก้วฝ่ายไหนหมดก่อนฝ่ายนั้นแพ้
ว่าแต่ใครจะเป็นคนดีดก่อนล่ะครับ
ยืนหลังเส้นนะครับแล้วก็โยนลูกแก้วไปใครใกล้หลุมที่สุดเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ครับ อ๋อ
เอาเลยไหมล่ะอย่ารอช้าเลยจะได้มีเวลาให้พี่เอิร์ธเนี่ยร้องไห้น้ำตาตกใน
เอาเลยดิ คือปากดีทันนอเดี๋ยวแข่งเสร็จจะได้ปากกึก
มาเอาเลยเอาเลยดีกว่า อย่าเลยเส้นนะอย่าเลยเส้นนะ
เอาเลย ไม่เลยอยู่แล้วอยู่หลังเส้นด้วยนี่พูดแล้วพูดแล้วเห็นบ่
โอ้โหต่อให้ด้วย
รับตาโยนก็ได้ตัวนี้เพีย
โอ้ยใกล้เลย
ลงก็ไม่เห็นลงดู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 
ควงทำไม
โอ้โห
ดูนะเดี๋ยวจะอัดไอ้เน้นๆให้ล่วงเลยดู ดู โอ้ย นี่เฉียดไปนิดเดียวนี่
ไม่นิด
มานี่ ของปลอมถอยไปของจริงมาแล้วนะ
โอ้ โหนี่ง่าย
ชิวๆแบบว่าธรรมชาติ
ง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ง่ายง่าย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
อันนี้เราก็
เก็บสิครับผมเก็บสิครับ
ดี เยี่ยมมาก
ก็แค่เกิดพลแล้วว่า
ฟุก
นี่จะบอกอะไรไว้ให้ด้วยไม่ได้ฟลุกด้วยฝีมือล้วนๆแน่ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เว้ย
โอ้โห จัดจ้านจัดจ้าน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ
จบแล้วนะ
ฮะ
โดนกินหมดแล้ว
เอ้าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วโอ้ยนะโอ้ยโอ้ย
เป็นไรครับน้องเอิร์ธ
หนักกระเป๋าลูกแก้วเต็มกระเป๋าเลย โอ้ยของใครนะสีขาวๆนี่ของใครนะ
พี่เอิร์ธ
อะไร
คือผมเนี่ยมันแค่ไม่ได้ดีดนานไปหน่อยนิ้วผมมันก็แข็งธรรมดามันเลยควบคุมลูกแก้วไม่ได้
เหรอ คอแกตัวฉันก็ไม่ได้ดีดนานเหมือนกันเว้ยฉันก็นิ้วแข็งเหมือนกันแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ยกินส้มตำดีกว่าสบายใจ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอิร์ธหยุด
ยังอีกทำไม
เลย มันยังเหลืออีกเกมหนึ่ง
เกมยังอีก
เดี๋ยว นี่น้าคิดว่าแข่งดีดลูกแก้วกันอย่างเดียวนะเนี่ย
ผมนึกขึ้นได้ว่ามีอีกเกมหนึ่งที่พี่เอิร์ธเนี่ยก็แพ้ผมราบคาบตอนเด็กเหมือนกัน
เกมอะไร
แข่งบนดิน มันธรรมดา คนคู่ๆอย่างพวกเราเนี่ยมันต้องทำสงครามกับบนฟ้า
สงครามกันบนฟ้า